สรยุทธพูดถึงคดีน้องชมพู่ไม่น่าเชื่อประเทศไทยมีแบบนี้ด้วย สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับนายชยาพลวิภาหรือลุงพล โดน 3 ข้อหาหนัก คดีน้องชมพู่วัย 3 ขวบ หายตัวไปจากบ้านพักในบ้านกกอก เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนที่ถูกพบเสียชีวิตอยู่บริเวณภูเขาเหล็กไฟ บ้านกกอก ห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ซึ่งลุงพลโดน 3 ข้อหาหนัก ในขณะเดียวกันทางด้านคุณสรยุทธ สุทัศน์จินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้เล่าข่าวข้างต้นผ่านรายการ เรื่องเล่าเช้านี้ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2564 โดยมีบางช่วงบางตอนพูดว่า ในรอบ 1 ปีเศษที่ผ่านมา ลุงพลกลายเป็นเซเลบฆาตกรรม ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น ก็คือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม กลายเป็นเซเลบ เป็นคนที่ผู้คนให้ความสนใจ และบางส่วนให้ความเห็นใจ